กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมใน Lan za gaming เนาะก็อยู่กับเกม roblox ในโซนของ map Anime Last Stand นั่นเองก็อัปเดต map ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมเพิ่งมาทำคลิปนะครับพอดีไปเที่ยวมานะครับผมแต่ว่าก็เกมค่อนข้างจะ delay เลยนะครับอัปเดตอะไรต่างๆเนาะซึ่งตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยได้อัปเดตมาแล้ว ก็สังเกตได้จากข้างหลังนั่นเองนะทุกคนนี่เห็นปะเห็นได้เลยว่าเออเขาเปลี่ยนจากกลางวันไปกลางคืนนะมืดเลย แล้วก็ต้นซากุระมันดูคือใบมันดูสว่างขึ้นหรือเปล่าวะ เห็นหรือเปล่า มันเหมือนมันสว่างขึ้นนะ แต่ตอนเนี้ยต้นไม้แม่งดูน่ากลัวมากเลยว่ะ เอาละเอาละผมจะดูจ้าๆนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีแสงของ Celestial นะผม ก็เป็นบางตัวมันจะมีบางตัวก็ไม่มีนั่นเลยฮะก็อืม เนาะ ตอนนี้ยังไม่ผมยังไม่มีอะไรใหม่เลยเนาะ โอเคครับ มีโค้ดใหม่มาด้วยเนาะสำหรับโค้ดใหม่เนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้บนจอนะผมก็จะมีโค้ดดังนี้นะ โค้ดแรกเนี่ยก็จะเป็นโค้ดในนะ sorry for delay and main อะไรวะ อ่า ผมมองไม่ค่อยเห็นนะ มองไม่ชัด เพราะว่าตอนนี้ตัวอักษรมันดูยากนิดนึงสำหรับผมนะ โอเคครับผม แล้วก็โค้ดที่สองนะ เมื่อกี้ดูได้อะไรผมดูไม่ทันนะครับ พอเท่านะครับผม ใส่เข้าไปครับ นี่หนึ่งพันโอ้โหเอ็มมาลมาทีละพันทีละพันเลยนี่หว่า แล้วก็ได้โค้ดได้ไอเทมเนาะ แล้วก็ Anime Last Stand อัปเดตสองยูตะไฮ น่าจะไฮบริดนะครับผม ไป ได้ไปแล้วเหรอพี่ เห็นบอกว่าได้ไปแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใส่ไปตอนไหนเนาะ แล้วก็ไอโค้ดนะฮะ Real นะครับผมนี่ได้มาน้อยหน่อยโค้ดนี้ แต่ว่าก็ได้ไอเทมเหมือนเดิม ซึ่งไอเทมที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ เป็นหกดอกแล้วนะ พอเท่าผมยังไม่มีนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน ต่อไปเราจะไปยังโซน summon ดูซิว่ามีอะไรเข้ามาหรือเปล่า นะ ผมเห็นว่าจะมี ก็ไม่มีตัวอะไรใหม่เข้ามาเลยนะครับ อีโวใหม่เหรอ อะไร อีโวได้บ้างหรือเปล่า ไม่เห็นเลยนะ <coughs> มันไม่มีคำว่า อีโว โอ้โห ผมเป็นหวัดนะเนี่ย ไม่มีอะไร อีโว ได้นะครับผม อืม นั่นสิ เขาหมายถึงอะไรเหรอ อ๋อ แล้วการ reroll ที่เพิ่มเข้ามานี่ด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันตรงนี้เลย กลายเป็น เก้าสิบห้า อันแล้วด้วย ผมยังไม่พอใจกับนะ ยังเป็นแค่ หนึ่ง สอง Shining สาม สี่ ห้า หก เจ็ด Elemental ไม่ได้ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราก็โยงกลับมาที่ Golden เอ่อ ก็ต้องเรียกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะปรับมาให้ดูแบบว่าได้ยากกว่าเดิมแล้วนะ เมื่อก่อนไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใหม่เนี่ยมันมาเป็นโซนใหม่หรือเปล่า หรือมันมาเป็นยังไงนะฮะ วิธีได้ประตูนี่คือยังไงวะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะผมก็ไม่มีประตูอยู่ แต่ที่รู้ๆก็คือในเซิร์ฟออนเนี่ยจะมีฝรั่งแบบว่าโผล่ออกมานะครับผม เออ ผมเป็นพวกฝรั่งเนี่ยมาทำการแบบ เปิดประตูเปิดประตูให้เข้าไปเล่นนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ ประตูจากด่านไหนวะ เอ๊ะ ใครรู้คอมเมนต์ได้นะผม ผมจะมาส่ง summon สักหน่อย summon จะรีในอีกยี่สิบกว่านาที เนาะ ผมจะได้มัดว่ะ โอเค เริ่มมานี่ก็เห็นแล้ว mythic โผล่มาแล้วนะฮะ แล้วกดเร็วๆเลยก็ได้นะ มันมีระบบ auto sell มาหรือยังวะ มาแล้วนะผม ยังเป็น beta อยู่เลยฮะ มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวผมลองใช้ auto sell ให้ดูนะ ผมขอกดก่อน เอาตัวละครกูไปหมดเลย เฮียไปทั้งแถบ มาแล้วกดสุ่มหนึ่งทีนะ หวังว่ามัดจะไม่ออกแล้วกูจะ auto sell ไปละ มันเล่น sell ยับเลย เอาเป็นว่าตอนเนี้ย เรารู้วิธีหา portal แล้วเว้ย คือการหาเจ้า portal <laughs> คือว่าการหาเจ้า portal ตรงนี้เนี่ย หาได้จากการที่ทุกคนไปที่ Infinite นะ Infinite ด้านไหนก็ได้มัน drop หมดนะ ได้จากการตีบอสของ Infinite นะครับผม ถ้าบอส Infinite ตายเราก็ได้อยู่เลยอยู่ดีนะฮะ ตามนั้นนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะ ก็แค่เล่นไปเรื่อย เดี๋ยวพอบอสเกิดมาแล้วก็แค่กระทืบมันเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโหมด normal ได้ไหม แต่ Nightmare น่าจะได้แน่ๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ผมคิดว่า เออ ตัวเกมไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ละ อัปเดตใหม่มาก็มีแค่นี้ฮะ เพราะว่าในตู้ก็ไม่มีตัวละครใหม่อะไรโผล่มาเลยเนาะ ก็ประมาณนั้นเอง ต่อไปก็อะไรอีก อีโว ใหม่ไม่มีนะ ยังไม่เห็นเลยนะผม แต่เขาบอกว่ามีตัวละครใหม่มาให้ อีโว นะครับผม อ่ะ อ่ะ เออ ปิดไม่ได้ต้องกดอย่างนี้ถึงจะหายเนาะ ก็ยังไม่พบอะไรใหม่ๆ ส่วนตัวนี้ skill tree ยังไม่ได้อัพเลยนะฮะ ผมจะอัพสักหน่อยนะ คิดว่าจะได้อัพสักหน่อย ไล่ๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะได้แรงๆ โซโล่จะได้เทพๆ คิดว่าน่าจะต้องลงมาที่ตรงนี้นะ เออ ลงมาที่ตรงนี้น่าจะเก่งเลยนะผม สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพักก่อนพอก่อนแล้วกันนะ ผมก็ นิดเดียวเอง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเว้ย อัปเดตใหม่ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิป stream ลงหามัดกันในไม่ช้าแล้วแหละ เพราะก่อนตัวมันจะหายสปีดวากอนผมจะหาไปเรื่อยๆพร้อมๆมามัดเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม บ๊ายบาย
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.